ผู้สูงอายุจำนวนมากตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำ บางคนคืนละหนึ่งครั้ง บางคน สองถึงสาม ครั้ง และบางคนมากกว่านั้น จนแทบไม่ได้นอนยาวๆเลยทั้งคืน หลายคนบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร แก่แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ บางคนชินจนไม่คิดว่าเป็นปัญหา บางคนอดทน เพราะไม่รู้จะแก้อย่างไร แต่ความจริงคือ การปัสสาวะกลางคืนบ่อยไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องที่ควรปล่อยให้ชิน เพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่ตอนกลางคืน แต่ลากยาวไปถึงทั้งวัน การนอนที่ถูกรบกวนซ้ำๆทำให้ร่างกายไม่ได้พักจริง สมองไม่ฟื้น ความดันแกว่ง เหนื่อยง่าย อ่อนแรง และในผู้สูงอายุบางคน การลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนยังเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมาได้ หลายคนคิดว่าอาการนี้เกิดจากโรคอย่างเดียว และบางคนก็กลัวจนไม่อยากรู้ความจริง แต่ในความเป็นจริง ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่ได้ปัสสาวะกลางคืนบ่อยเพราะโรคร้ายแรงตั้งแต่แรก แต่อาการนี้มักเริ่มจากพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำซ้ำทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเย็นและก่อนเข้านอน สิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญ สิ่งที่ตั้งใจทำเพื่อสุขภาพ หรือสิ่งที่ทำจนเคยชิน อาจกำลังรบกวนการพักผ่อนของร่างกายโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้คุณกังวล แต่ทำขึ้นมาเพื่อให้คุณเข้าใจว่า อะไรบ้างที่ควรระวังก่อนนอน และอะไรบ้างที่อาจเป็นต้นเหตุของการตื่นเข้าห้องน้ำกลางคืนซ้ำๆ ถ้ารู้ทันตั้งแต่วันนี้ บางอย่างสามารถปรับได้จริง และอาจช่วยให้คุณกลับมานอนหลับได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องทน และไม่ต้องปล่อยให้อาการนี้กลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตไปตลอด สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำ โดยที่ไม่เคยตั้งคำถามจริงจังว่าเกิดจากอะไร หลายคนเข้าใจว่าเป็นเพราะอายุมากขึ้น กระเพาะปัสสาวะเสื่อม ไตทำงานไม่ดี หรือเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามวัย จนสุดท้ายก็เลือกจะอดทน และปรับตัวให้ชินกับการตื่นกลางคืนครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ในความเป็นจริง ปัญหานี้ในผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย ไม่ได้เริ่มจากโรคร้ายแรง และไม่ได้เกิดจากการดื่มน้ำมากเกินไปอย่างที่หลายคนเข้าใจ หากแต่เกิดจากการดื่มถูกอย่างแต่ผิดเวลา ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ทำซ้ำทุกวันโดยไม่รู้ตัว ผู้สูงอายุจำนวนมากตั้งใจดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ดื่มน้ำอุ่น ดื่มสมุนไพร ดื่มนม หรือดื่มเครื่องดื่มที่เชื่อว่าดีต่อร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงเย็นหรือก่อนเข้านอน เพราะคิดว่าการดื่มน้ำช่วงนี้จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น หลับสบาย หรือช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ เมื่ออายุมากขึ้น ระบบการจัดการของเหลวในร่างกายจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ไต ฮอร์โมน และกลไกการควบคุมการขับปัสสาวะ ไม่ทำงานเหมือนตอนหนุ่มสาวอีกแล้ว ร่างกายของผู้สูงอายุจะมีความสามารถในการกักเก็บปัสสาวะลดลง และการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยลดการสร้างปัสสาวะในเวลากลางคืน ก็ลดลงตามวัย ส่งผลให้ของเหลวที่ดื่มเข้าไปในช่วงเย็นและก่อนนอน มีแนวโน้มถูกขับออกมาในเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนดื่มน้ำไม่ได้มาก แต่กลับต้องตื่นเข้าห้องน้ำหลายครั้งในคืนเดียว เครื่องดื่มบางชนิดยังมีฤทธิ์กระตุ้นการขับปัสสาวะโดยตรง เช่น ชา กาแฟ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แอลกอฮอล์ รวมถึงน้ำสมุนไพรบางชนิดที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เมื่อดื่มใกล้เวลานอน ระบบขับถ่ายจะถูกกระตุ้นในช่วงเวลาที่ร่างกายควรพัก ทำให้กระเพาะปัสสาวะต้องทำงานกลางคืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ในบางคนจะไม่ได้รู้สึกปวดมาก แต่ร่างกายก็จะส่งสัญญาณให้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำอยู่ดี การตื่นกลางคืนหนึ่งครั้งอาจดูไม่เป็นปัญหา แต่เมื่อเกิดซ้ำหลายครั้ง การนอนจะถูกตัดเป็นช่วงๆ หลับไม่ลึก วงจรการพักฟื้นของร่างกายถูกรบกวน สมองไม่ได้พักเต็มที่ ฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายหลั่งไม่สมบูรณ์ ผลที่ตามมาคืออาการเพลีย อ่อนแรง ง่วงทั้งวัน สมาธิลดลง ความดันโลหิตแกว่ง และในผู้สูงอายุบางคน การลุกเดินเข้าห้องน้ำกลางดึกยังเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม โดยเฉพาะในบ้านที่แสงสว่างไม่เพียงพอ หรือพื้นลื่น ซึ่งอาจนำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรงได้ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ปัญหานี้ไม่ได้หมายความว่า ผู้สูงอายุต้องหยุดดื่มน้ำหรืออดเครื่องดื่มที่เคยดื่มเป็นประจำ แต่ต้องปรับเวลาและชนิดของเครื่องดื่มให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายในวัยนี้มากขึ้น โดยทั่วไป ร่างกายจะจัดการของเหลวได้ดีที่สุดในช่วงเช้าและกลางวัน การดื่มน้ำไม่เพียงพอในช่วงเวลาดังกล่าว จะช่วยลดความจำเป็นในการดื่มน้ำมากในช่วงเย็น หลังช่วงเย็นควรค่อยๆ ลดปริมาณของเหลว และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์กระตุ้นการขับปัสสาวะอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอน สำหรับผู้สูงอายุที่รู้สึกกระหายน้ำตอนเย็น สามารถจิบน้ำเพียงเล็กน้อย แทนการดื่มครั้งละมากๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายต้องขับของเสียในช่วงกลางคืน ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือจำเป็นต้องรับประทานยาบางชนิด ควรปรับพฤติกรรมการดื่มน้ำควบคู่กับคำแนะนำของแพทย์ ไม่ควรปรับเองแบบหักดิบ เพราะอาจกระทบต่อการรักษาได้ การแก้ปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อย จึงไม่ใช่เรื่องของการอดน้ำ แต่เป็นเรื่องของการจัดการเวลาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป เมื่อผู้สูงอายุเริ่มปรับเวลาการดื่ม หลายคนจะสังเกตได้ว่า ความถี่ในการตื่นกลางคืนลดลงอย่างชัดเจน การนอนเริ่มยาวขึ้น หลับลึกขึ้น และเมื่อตื่นเช้า ร่างกายจะรู้สึกสดชื่นกว่าเดิมโดยไม่ต้องพึ่งยา นี่คือเหตุผลว่าทำไม การดื่มถูกอย่างแต่ผิดเวลา จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการปัสสาวะกลางคืนบ่อย และเมื่อจัดการจุดนี้ได้แล้ว ผู้สูงอายุจำนวนมากจะเริ่มเห็นว่า ยังมีพฤติกรรมอื่นในช่วงเย็นและก่อนนอน ที่ส่งผลให้ร่างกายต้องทำงานกลางคืนโดยไม่จำเป็น ซึ่งหากรู้ทันและปรับได้ ก็จะช่วยให้คุณภาพการนอน และสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้สูงอายุจำนวนมากปัสสาวะกลางคืนบ่อย โดยไม่เคยเชื่อมโยงว่า มื้อเย็นของตัวเองอาจเป็นต้นเหตุ หลายคนโฟกัสไปที่การดื่มน้ำอย่างเดียว แต่ลืมไปว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปในช่วงเย็นและค่ำมีผลต่อการทำงานของร่างกายในเวลากลางคืนไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในวัยที่ระบบเผาผลาญ ระบบขับของเสีย และการปรับสมดุลน้ำในร่างกาย ไม่ได้ทำงานรวดเร็วเหมือนเดิมอีกแล้ว สำหรับผู้สูงอายุ มื้อเย็นไม่ใช่แค่มื้อสุดท้ายของวัน แต่เป็นมื้อที่กำหนดว่า ร่างกายจะได้พักจริงหรือไม่ในคืนนั้น หลายคนยังคงกินมื้อเย็นเหมือนตอนหนุ่มสาว กินดึก กินอิ่มจัด กินเค็ม หรือกินอาหารที่มีน้ำมาก เช่น ซุป แกง น้ำพะโล้ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้ม หรืออาหารแปรรูป โดยไม่รู้ว่าอาหารเหล่านี้กำลังสร้างภาระให้ร่างกาย ต้องจัดการของเสียต่อเนื่องไปถึงกลางคืน เมื่อเรากินอาหารที่มีโซเดียมสูง หรือมีน้ำมาก ร่างกายจะต้องปรับสมดุลเกลือแร่และน้ำในเลือด ไตจึงต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อขับโซเดียมและของเสียออกมา กระบวนการนี้ไม่ได้หยุดเพียงเพราะเราเข้านอน ตรงกันข้าม หากมื้อเย็นอยู่ใกล้เวลานอนมากเกินไป ร่างกายจะไม่มีเวลาจัดการของเสียในช่วงที่ยังตื่นอยู่ ภาระเหล่านี้จึงถูกเลื่อนมาให้ระบบขับถ่ายทำงานในเวลากลางคืนแทน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ การตื่นเข้าห้องน้ำบ่อยโดยไม่รู้สาเหตุ ผู้สูงอายุจำนวนมากรู้สึกว่าไม่ได้ดื่มน้ำเยอะในตอนเย็น แต่กลับต้องลุกปัสสาวะหลายครั้ง ซึ่งในหลายกรณี สาเหตุไม่ได้มาจากน้ำดื่ม แต่มาจากน้ำแฝงในอาหารมื้อเย็น รวมถึงเกลือที่ทำให้ร่างกายต้องดึงน้ำออกมาขับทิ้ง เมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถของร่างกายในการกักเก็บปัสสาวะจะลดลง กระเพาะปัสสาวะไวต่อการขยายตัวมากขึ้น ปริมาณปัสสาวะเพียงเล็กน้อย ก็อาจกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกปวดได้ง่ายกว่าคนหนุ่มสาว ดังนั้น อาหารที่เค็มหรือมีน้ำมากในมื้อเย็น จึงกลายเป็นตัวกระตุ้นการตื่นกลางคืนโดยตรง นอกจากเรื่องโซเดียมและปริมาณน้ำแล้ว เวลาที่กินมื้อเย็นก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยกินมื้อเย็นดึก เนื่องจากรอสมาชิกในครอบครัวกลับบ้าน หรือเคยชินกับตารางชีวิตแบบเดิม การกินอาหารใกล้เวลานอนทำให้ระบบย่อยอาหาร ระบบเผาผลาญ และระบบขับถ่ายยังทำงานอยู่เต็มที่ในช่วงที่ร่างกายควรพัก ฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับลึกและลดการสร้างปัสสาวะในเวลากลางคืน จึงทำงานได้ไม่เต็มที่ ส่งผลให้ทั้งการนอนและการขับถ่ายถูกรบกวนพร้อมกัน ผู้สูงอายุบางคนอาจสังเกตว่า หลังจากกินมื้อเย็นหนัก จะรู้สึกแน่น อึดอัด หลับยาก และต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าคืนอื่น ๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังทำงานเกินกำลังในเวลาที่ไม่เหมาะสม ผลเสียของมื้อเย็นที่ไม่เหมาะสม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปัสสาวะกลางคืนบ่อยเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว เช่น ความดันโลหิตสูง บวม เหนื่อยง่าย น้ำหนักเพิ่ม และการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่แย่ลง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ปัญหาเหล่านี้จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อการนอนถูกรบกวนซ้ำๆทุกคืน การแก้ไขปัญหานี้ไม่จำเป็นต้องอดอาหารมื้อเย็น หรือกินน้อยจนขาดสารอาหาร แต่ต้องปรับลักษณะและเวลาของมื้อเย็นให้เหมาะสมกับวัย อาหารมื้อเย็นของผู้สูงอายุควรเป็นอาหารที่ย่อยง่าย เค็มน้อย และมีปริมาณพอเหมาะ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง อาหารสำเร็จรูป และเมนูที่มีน้ำมากในช่วงใกล้เวลานอน หากต้องการกินซุปหรือแกง ควรกินในช่วงเย็นต้นๆ และลดปริมาณน้ำซุปลง ส่วนเรื่องเวลา ควรกินมื้อเย็นให้ห่างจากเวลาเข้านอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาย่อย และขับของเสียในช่วงที่ยังตื่นอยู่ สำหรับผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นต้องกินยาบางชนิดร่วมกับอาหาร ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรในการปรับเวลา เพื่อไม่ให้กระทบต่อการนอนและการขับถ่าย การปรับมื้อเย็นอาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยลดการตื่นเข้าห้องน้ำกลางคืนได้อย่างชัดเจน ในผู้สูงอายุจำนวนมาก หลายคนพบว่าเพียงแค่ลดความเค็ม ปรับชนิดอาหาร และเลื่อนเวลามื้อเย็นให้เหมาะสม ความถี่ในการตื่นกลางคืนลดลง การนอนยาวขึ้น และร่างกายฟื้นตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่มองว่าการปัสสาวะกลางคืนบ่อยเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องยอมรับ เพราะในหลายกรณี ปัญหานี้คือสัญญาณเตือนว่า ร่างกายกำลังแบกรับภาระมากเกินไป ในช่วงเวลาที่ควรได้พัก และเมื่อจัดการภาระจากมื้อเย็นได้แล้ว ผู้สูงอายุจำนวนมากจะเริ่มสังเกตว่า ยังมีปัจจัยอื่นในช่วงก่อนนอน ที่ส่งผลต่อการขับถ่ายและการนอนโดยตรง ซึ่งหากเข้าใจและปรับได้ ก็จะช่วยให้การนอนกลับมามีคุณภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้สูงอายุจำนวนมากเข้าใจว่าปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อย เกิดจากเรื่องการดื่มน้ำหรืออาหารเป็นหลัก แต่มีอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยมากและมักถูกมองข้าม นั่นคือ เข้านอนแล้วแต่ร่างกายยังไม่เข้าสู่โหมดพักจริง หลายคนขึ้นเตียงตามเวลา ปิดไฟ เอนตัวลงนอน แต่ระบบภายในของร่างกายยังคงทำงานในโหมดตื่น โดยเฉพาะระบบประสาท และฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนและการขับปัสสาวะ เมื่อร่างกายไม่สามารถสลับจากโหมดตื่นไปสู่โหมดพักได้อย่างสมบูรณ์ ผลที่ตามมาคือ การนอนหลับที่ไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่น และการตื่นเข้าห้องน้ำกลางคืนโดยไม่จำเป็น ผู้สูงอายุหลายคนสงสัยว่าทำไมคืนที่ไม่ได้ดื่มน้ำมาก กลับต้องตื่นฉี่หลายรอบ ในขณะที่บางคืนดื่มมากกว่า แต่กลับตื่นน้อยกว่าคำตอบสำคัญอยู่ที่คุณภาพของการนอน ไม่ใช่แค่ปริมาณน้ำที่ดื่มเข้าไป เมื่อร่างกายเข้าสู่การหลับลึก ฮอร์โมนบางชนิดจะหลั่งเพิ่มขึ้น เพื่อช่วยลดการสร้างปัสสาวะในเวลากลางคืน และช่วยให้กระเพาะปัสสาวะเก็บปัสสาวะได้ดีขึ้น แต่หากการนอนหลับไม่ลึก ฮอร์โมนเหล่านี้จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ส่งผลให้ร่างกายยังคงสร้างปัสสาวะในอัตราที่ใกล้เคียงกับช่วงตื่น และกระเพาะปัสสาวะจะไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น แม้ปริมาณปัสสาวะจะยังไม่มากก็ตาม ผู้สูงอายุจำนวนมากมีพฤติกรรมก่อนนอนที่รบกวนการเข้าสู่โหมดพักโดยไม่รู้ตัว เช่น ดูโทรทัศน์จนดึก เล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน คิดเรื่องงาน คิดเรื่องลูก คิดเรื่องเงิน หรือแม้แต่นอนบนเตียงแต่ยังพูดคุยเรื่องเครียดๆ สิ่งเหล่านี้กระตุ้นสมองและระบบประสาทให้ตื่นตัวต่อเนื่อง ร่างกายจึงไม่สามารถลดระดับความตื่นตัวลงได้อย่างเหมาะสม เมื่อสมองยังตื่น ระบบประสาทอัตโนมัติจะยังคงส่งสัญญาณให้ร่างกายอยู่ในโหมดพร้อมใช้งาน ไม่ใช่โหมดพัก กระเพาะปัสสาวะจึงถูกควบคุมในลักษณะที่ไวต่อการหดตัวมากขึ้น ทำให้เกิดความรู้สึกปวดปัสสาวะได้ง่าย แม้จะมีปริมาณปัสสาวะเพียงเล็กน้อยก็ตาม ผู้สูงอายุบางคนอาจรู้สึกเหมือนปวดปัสสาวะบ่อย แต่เมื่อเข้าห้องน้ำจริงกลับออกมาไม่มาก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำ แต่เป็นเรื่องของระบบประสาทและการนอนที่ไม่ลึก นอกจากนี้ แสงจากหน้าจอทีวีและโทรศัพท์มือถือ ยังมีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยให้หลับลึก และช่วยควบคุมจังหวะการพักผ่อนของร่างกาย เมื่อเมลาโทนินหลั่งน้อยลง การนอนจะตื้น หลับไม่สนิท และระบบต่างๆของร่างกายจะไม่เข้าสู่ภาวะพักอย่างเต็มที่ ส่งผลให้การขับปัสสาวะกลางคืนเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหานอนหลับอยู่แล้ว เช่น หลับยาก หลับไม่สนิท หรือสะดุ้งตื่นง่าย ปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยจะยิ่งชัดเจนขึ้น เพราะทุกครั้งที่ตื่น ร่างกายจะรับรู้ความรู้สึกปวดปัสสาวะได้ง่ายขึ้น แม้จะเป็นความรู้สึกเล็กน้อยก็ตาม และเมื่อตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆ วงจรการนอนจะยิ่งถูกรบกวนซ้ำ ทำให้การนอนคืนถัดไปยิ่งแย่ลง เป็นวงจรที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง การนอนที่ไม่ลึกไม่ได้กระทบแค่เรื่องการปัสสาวะ แต่ยังส่งผลต่อสมอง ความจำ อารมณ์ ระบบภูมิคุ้มกัน และการฟื้นฟูร่างกายโดยรวม ผู้สูงอายุที่นอนไม่ลึกเป็นเวลานาน จะรู้สึกเพลีย อ่อนแรง ง่วงในเวลากลางวัน สมาธิลดลง และมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้น การแก้ไขปัญหานี้จึงไม่ใช่แค่การจำกัดน้ำหรืออาหาร แต่ต้องเริ่มจากการเตรียมร่างกายให้พร้อมพักก่อนเข้านอนอย่างจริงจัง สิ่งสำคัญคือการสร้างสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าใกล้ถึงเวลานอนแล้ว เช่น ลดแสงในบ้าน งดหน้าจออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือคิดเรื่องที่กระตุ้นอารมณ์ หลีกเลี่ยงข่าวหรือเนื้อหาที่ทำให้เครียด และพยายามเข้านอนและตื่นในเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน เพื่อให้ร่างกายปรับจังหวะชีวภาพได้ดีขึ้น ผู้สูงอายุบางคนอาจได้ประโยชน์จากกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน เช่น การหายใจช้าๆ การยืดเหยียดเบาๆ หรือการฟังเสียงที่ช่วยให้ใจสงบ เพื่อช่วยให้ระบบประสาทเปลี่ยนจากโหมดตื่นไปสู่โหมดพักได้ง่ายขึ้น เมื่อร่างกายเริ่มพักจริง การนอนจะลึกขึ้น ฮอร์โมนที่ช่วยลดการสร้างปัสสาวะกลางคืนจะทำงานได้ดีขึ้น และความถี่ในการตื่นเข้าห้องน้ำจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุควรเข้าใจคือ การปัสสาวะกลางคืนบ่อย ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่กินหรือดื่มอย่างเดียว แต่เกิดจากภาพรวมของการใช้ชีวิตก่อนนอนทั้งหมด และการนอนที่ไม่มีคุณภาพ คือหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้ร่างกายต้องทำงานในเวลาที่ควรได้พัก เมื่อเริ่มจัดการเรื่องการนอนให้ดีขึ้น ผู้สูงอายุจำนวนมากจะพบว่า ปัญหาการตื่นกลางคืนเริ่มลดลง และสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่แม้การนอนจะดีขึ้นแล้ว ในบางคน ปัญหาการปัสสาวะกลางคืนก็ยังไม่หายสนิท เพราะยังมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อระบบขับถ่ายอย่างมาก นั่นคือสภาวะของจิตใจและความเครียดสะสม ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้อง แต่กลับมีผลโดยตรงอย่างที่คาดไม่ถึง ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย พยายามปรับการดื่มน้ำ ปรับอาหารมื้อเย็น และเข้านอนให้เร็วขึ้นแล้ว แต่อาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยกลับยังไม่ดีขึ้นอย่างที่หวัง บางคนถึงกับคิดว่าอาการนี้คงเป็นเรื่องปกติของวัย และไม่มีทางแก้แล้ว แต่ในความเป็นจริง ยังมีปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มักถูกมองข้าม นั่นคือ ความเครียด ระบบประสาท และโรคประจำตัวที่ซ้อนอยู่ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการควบคุมการขับปัสสาวะ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน กระเพาะปัสสาวะของคนเราไม่ได้ทำงานตามปริมาณน้ำอย่างเดียว แต่ถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ เมื่อระบบนี้เสียสมดุล อาการปวดปัสสาวะบ่อยจะเกิดขึ้นได้ง่าย แม้ปริมาณปัสสาวะจะยังไม่มากก็ตาม ในภาวะปกติ เมื่อร่างกายพัก ระบบประสาทฝั่งผ่อนคลายจะทำงานเด่น ช่วยให้กระเพาะปัสสาวะคลายตัว เก็บปัสสาวะได้ดี และลดความรู้สึกปวด แต่เมื่อผู้สูงอายุอยู่ในภาวะเครียด วิตกกังวล หรือมีความตื่นตัวสูง ระบบประสาทฝั่งกระตุ้นจะทำงานนำ ทำให้กระเพาะปัสสาวะหดตัวง่าย และส่งสัญญาณปวดเร็วผิดปกติ ผู้สูงอายุหลายคนอาจสังเกตว่า ในช่วงที่คิดมาก เครียด นอนไม่หลับ หรือมีปัญหาชีวิต อาการปัสสาวะกลางคืนจะเป็นมากขึ้น ทั้งที่ไม่ได้ดื่มน้ำเพิ่ม นี่ไม่ใช่เรื่องคิดไปเอง แต่เป็นนกลไกทางร่างกายที่พบได้จริง โดยเฉพาะในภาวะที่เรียกว่า กระเพาะปัสสาวะไวเกิน ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ และผู้ที่มีความเครียดเรื้อรัง นอกจากนี้ โรคประจำตัวหลายชนิดยังมีผลต่อระบบประสาท และการควบคุมการขับปัสสาวะโดยตรง เช่น โรคเบาหวานที่เป็นมานาน อาจทำให้เส้นประสาทที่ควบคุมกระเพาะปัสสาวะเสื่อม ส่งผลให้การรับรู้ความจุของกระเพาะปัสสาวะผิดเพี้ยน บางคนปวดปัสสาวะเร็วเกินไป ขณะที่บางคนกลั้นไม่อยู่ โรคหลอดเลือดสมอง โรคพาร์กินสัน และภาวะสมองเสื่อมบางชนิด ก็สามารถกระทบต่อการควบคุมการขับปัสสาวะผ่านระบบประสาทได้เช่นกัน ทำให้ผู้สูงอายุที่มีโรคเหล่านี้ มักตื่นกลางคืนเพื่อเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าคนทั่วไป นอกจากโรคทางระบบประสาทแล้ว โรคหัวใจและภาวะหัวใจล้มเหลว ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ภาวะนี้ทำให้เกิดการคั่งของน้ำในร่างกาย โดยเฉพาะที่ขาในช่วงกลางวัน เมื่อเอนตัวนอน น้ำที่คั่งอยู่จะไหลกลับเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้น ส่งผลให้ไตกรองน้ำเพิ่มในเวลากลางคืน และทำให้ต้องตื่นปัสสาวะบ่อยขึ้น ผู้สูงอายุที่มีอาการบวมที่ขา หรือใช้ยาขับปัสสาวะ จึงมักมีปัญหาปัสสาวะกลางคืนร่วมด้วย นอกจากนี้ ความเครียดเรื้อรังยังส่งผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลและฮอร์โมนที่ควบคุมการนอน หากฮอร์โมนเหล่านี้เสียสมดุล การนอนจะตื้น หลับไม่สนิท และร่างกายจะไม่ลดการสร้างปัสสาวะในเวลากลางคืนอย่างที่ควรจะเป็น ทำให้อาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยยิ่งชัดเจนขึ้น สิ่งที่ผู้สูงอายุควรเข้าใจคือ อาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เป็นผลรวมของหลายปัจจัย ทั้งพฤติกรรม โรคประจำตัว ระบบประสาท และสภาพจิตใจ การแก้ปัญหาจึงต้องมองภาพรวม ไม่ใช่แก้เฉพาะจุดเดียว ในผู้สูงอายุที่มีความเครียดสะสมจากการเจ็บป่วย การนอนไม่หลับ หรือความกังวลในชีวิต การดูแลใจควบคู่กับการดูแลร่างกายมีความสำคัญอย่างยิ่ง การลดสิ่งกระตุ้นความเครียดก่อนนอน การสร้างกิจวัตรที่ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย และการปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจประเมินโรคประจำตัวหรือยาที่ใช้อยู่ อาจช่วยให้อาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยดีขึ้นอย่างชัดเจน ผู้สูงอายุไม่ควรคิดว่าอาการนี้เป็นเรื่องเล็ก หรือเป็นเรื่องที่ต้องทน เพราะในหลายกรณีมันคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายและจิตใจกำลังเสียสมดุล และเมื่อสมดุลเริ่มกลับมา การนอนจะดีขึ้น การตื่นกลางคืนจะลดลง และคุณภาพชีวิตโดยรวมจะดีขึ้นตามไปด้วย แต่แม้จะจัดการเรื่องพฤติกรรม โรค และความเครียดได้แล้ว ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากแก้ปัญหานี้ไม่สำเร็จ นั่นคือ ความเข้าใจผิดบางอย่าง ที่ทำให้ปัญหานี้ยืดเยื้อมานาน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรพูดถึงต่อไปอย่างตรงไปตรงมา ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่ได้มีปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อย เพราะร่างกายแย่ที่สุด แต่เพราะมีความคิดบางอย่างที่ฝังแน่นอยู่ในใจ และความคิดนั้นทำให้ไม่เคยคิดจะปรับอะไรจริงจัง ความคิดที่พบได้บ่อยที่สุดคือ แก่แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ หลายคนพูดประโยคนี้จนชิน ทั้งที่ไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า จริงหรือไม่ที่ทุกคนต้องตื่นกลางคืนหลายรอบ และจริงหรือไม่ที่มันควรถูกนับว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิต หากการตื่นฉี่กลางคืนเป็นเรื่องธรรมดาจริง ผู้สูงอายุคงไม่รู้สึกเหนื่อย เพลีย ง่วงทั้งวัน ความดันไม่แกว่ง สมองไม่ล้า และไม่เสี่ยงหกล้ม แต่ในความเป็นจริง อาการเหล่านี้กลับเกิดขึ้นซ้ำๆ กับคนที่ต้องตื่นกลางคืนเป็นประจำ ความคิดว่ามันปกติ จึงเป็นด่านแรกที่ทำให้หลายคนไม่คิดหาสาเหตุ และไม่คิดแก้ไขตั้งแต่ต้น ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งคือ การมองว่าอาการปัสสาวะกลางคืนบ่อยเป็นเรื่องเล็ก แค่เสียเวลานิดหน่อย เดี๋ยวก็กลับไปนอนต่อได้ แต่ในทางการแพทย์ การนอนที่ถูกตัดเป็นช่วงๆซ้ำๆ จะทำให้ร่างกายไม่ได้พักจริง วงจรการฟื้นฟูถูกรบกวน ฮอร์โมนเสียสมดุล สมองทำงานช้าลง และภูมิคุ้มกันลดลง ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย เริ่มต้นจากการตื่นฉี่กลางคืน แล้วค่อยๆ ตามมาด้วยปัญหานอนหลับเรื้อรัง เหนื่อยง่าย อารมณ์แปรปรวน และโรคเรื้อรังที่ควบคุมได้ยากขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว แต่เกิดจากการปล่อยให้อาการที่คิดว่าเล็ก กลายเป็นปัญหาสะสมโดยไม่รู้ตัว อีกความคิดที่พบได้บ่อยคือ แก้ไม่ได้ ต้องทน ผู้สูงอายุหลายคนเคยลองปรับบางอย่างแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ แล้วไม่เห็นผล จึงสรุปเร็วเกินไปว่าอาการนี้แก้ไม่ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริง การแก้ปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อย ต้องอาศัยการปรับหลายด้านพร้อมกัน และต้องให้เวลาร่างกายปรับตัว ไม่ใช่เปลี่ยนเพียงอย่างเดียวไม่กี่วัน แล้วคาดหวังผลทันที การคิดว่าต้องทนทำให้หลายคนหยุดพยายาม ทั้งที่ร่างกายยังมีโอกาสดีขึ้น หากปรับยังถูกจุดและต่อเนื่อง ความเข้าใจผิดอีกอย่างที่สำคัญคือ การคิดว่าปัญหานี้ต้องพึ่งยาอย่างเดียว ยาบางชนิดมีบทบาทจริงในผู้สูงอายุบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคเฉพาะทาง เช่นกระเพาะปัสสาวะไวเกิน ต่อมลูกหมากโต หรือโรคทางระบบประสาท แต่ในผู้สูงอายุจำนวนมาก การใช้ยาโดยไม่ปรับพฤติกรรม ไม่แก้การนอน ไม่จัดการความเครียด และไม่ปรับอาหาร ย่อมไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ยาอาจช่วยลดอาการชั่วคราว แต่ต้นเหตุยังคงอยู่ และอาการก็จะกลับมาอีกเมื่อหยุดยา ความคิดที่ว่ากินยาแล้วจบ จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ปัญหานี้ยืดเยื้อโดยไม่จำเป็น สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ ผู้สูงอายุบางคนเริ่มหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำช่วงกลางวัน เพราะกลัวตื่นฉี่กลางคืนมากขึ้น ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาผิดทาง การดื่มน้ำน้อยเกินไปในช่วงกลางวัน อาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ ความดันโลหิตตก เวียนศีรษะ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มมากขึ้น ความเข้าใจผิดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ปัญหาการปัสสาวะกลางคืนบ่อย ไม่ได้ถูกทำให้แก้ยากเพราะร่างกายอย่างเดียว แต่ถูกทำให้แก้ยาก เพราะความคิดที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเราย้อนมองสิ่งที่พูดไปในตอนก่อนหน้า จะเห็นชัดว่าหลายปัจจัยที่ทำให้ตื่นกลางคืนบ่อย เริ่มจากพฤติกรรมที่ดูธรรมดา เช่น ดื่มผิดเวลา กินมื้อเย็นไม่เหมาะ นอนแต่ร่างกายไม่พัก และปล่อยให้ความเครียดหรือโรคคุมระบบประสาท สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกมองข้าม การยอมรับว่าอาการนี้ไม่ปกติ ไม่ได้แปลว่าต้องตื่นตระหนกหรือกลัวโรค แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ดูแลร่างกายอย่างเหมาะสม ผู้สูงอายุควรให้สิทธิ์ตัวเองในการนอนที่ดี ไม่ใช่บอกตัวเองว่าต้องทน เพราะการนอนที่ดีคือพื้นฐานของสุขภาพทั้งหมด หากปรับพฤติกรรมแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณว่าควรไปพบแพทย์เพื่อประเมินอย่างละเอียด การไปพบแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างมีสติ สิ่งที่แย่ที่สุดไม่ใช่การปัสสาวะกลางคืนบ่อย แต่คือการปล่อยให้อาการนี้อยู่กับเราไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่ร่างกายกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่เงียบๆ การเลี่ยงความคิดที่ผิดคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหานี้ เพราะเมื่อความคิดเปลี่ยน การกระทำจะเปลี่ยน และเมื่อการกระทำเปลี่ยน คุณภาพการนอน สุขภาพ และชีวิตโดยรวมก็มีโอกาสเปลี่ยนตามไปด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด จะเห็นว่าการปัสสาวะกลางคืนบ่อย ไม่ได้เกิดจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียว และไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอายุอย่างเดียว อย่างที่หลายคนเคยเชื่อ ปัญหานี้ค่อยๆก่อตัวจากการใช้ชีวิตในแต่ละวัน จากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำจนชิน โดยไม่คิดว่ามันจะส่งผลอะไร จนวันหนึ่ง ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณออกมา ผ่านการตื่นกลางคืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ ไม่ใช่การลุกเข้าห้องน้ำแต่คือการที่ร่างกายไม่ได้พักอย่างที่ควรจะเป็น การนอนที่แตกเป็นช่วงๆทำให้การฟื้นฟูหยุดชะงัก สุขภาพค่อยๆ ถอยโดยที่เราไม่รู้ตัว และเมื่อเราเริ่มชินกับอาการเหล่านี้ เราก็มักจะปล่อยให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทั้งที่มันไม่ควรเป็นแบบนั้น ความอันตรายของปัญหานี้จึงไม่ใช่ตัวอาการ แต่คือความคิดที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะความคิดนี้ทำให้เราไม่ฟังร่างกาย ไม่ปรับพฤติกรรม และไม่ขอความช่วยเหลือในเวลาที่ควร ในความเป็นจริง ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องทนกับการนอนที่ไม่มีคุณภาพ หากเริ่มใส่ใจสัญญาเล็กๆ ที่ร่างกายส่งมา และกล้ายอมรับว่าอาการบางอย่างไม่ควรถูกมองข้าม การปรับตัวไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในทันที แต่คือการเลือกฟังร่างกายมากขึ้น และหยุดฝืนในสิ่งที่ไม่จำเป็น หากปรับแล้วดีขึ้น นั่นคือกำไรของชีวิต แต่หากปรับแล้วยังไม่ดีขึ้น การไปพบแพทย์ก็ไม่ใช่ความล้มเหลว หากแต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างมีสติ เพราะการนอนที่ดีคือรากฐานของสุขภาพทั้งหมดในวัยนี้ และไม่มีใครควรต้องแลกมันไปด้วยคำว่า ต้องทน